สวัสดีครับ ยินดีเข้าต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแบ่งปันชุดที่ 5 สำหรับปี 58 ครับผม By เทรนเนอร์กบ สำหรับวิดีโอนี้นับว่าเป็นตอนที่ 5 ของปีนี้แล้วนะครับ ภายใต้แนวคิดอยากแบ่งปันครับผม
You like me and I like you. Come and take me by the hand, 'cause I wanna be your friend.
เทรนเนอร์กบตั้งเป้าหมายกับตัวเองในปีนี้ไว้ว่าถ้าอ่านสิ่งใดจากหนังสือเล่มไหนหรือบทความใด
Do you, do you, do? When I'm going on a
แล้วมันเจ๋งแล้วเทรนเนอร์กบเอาไปใช้แล้วมันได้ผลครับ ก็อยากจะเอามาแบ่งปันผ่านวิดีโอหรือสัมมนาออนไลน์ให้เพื่อนๆทุกคนเลยครับผม
To celebrate. Oh, I feel like I could dance.
ก็นับว่าทำมาได้เป็นตอนที่ 5 ของปีนี้แล้ว ดีใจมากๆเลย
What to say when there's a stranger? I will show that there is a way you can communicate. Everybody understands. How do you do? You like me and I
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ขออนุญาตแนะนำตัวเทรนเนอร์กบสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักครับผม
You like me and I like you. Say how do you do you do? How do you do you do?
เทรนเนอร์กบครับ ปัจจุบันเป็นวิทยากรด้านวัยรุ่นครับผม
Come and take me by the hand, 'cause I wanna be your friend.
งงไหมเอ่ยด้านวัยรุ่น
Do you like me and I like you?
ปัจจุบันมีแต่วิทยากรที่ทำกิจกรรมกับผู้ใหญ่ครับ แต่ไม่มีวิทยากรที่พัฒนาด้านวัยรุ่นเลย ภูมิใจมากๆครับ นับเป็นคนแรกๆเลยครับ ที่หันมาพัฒนาวัยรุ่นไทยครับผม โดยมีหลักสูตรพลิกความคิดพิชิตฝันครับ ได้รับการยอมรับจากหลายๆโรงเรียนและหลายๆสถาบันมาเรียบร้อยแล้ว
Shining into distant lands, there's a certain feeling that
เทรนเนอร์กบเชื่อว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่อายุครับ
Whoa, when you go into the south of Africa,
แต่มันขึ้นอยู่กับความคิดต่างหากครับ ดังนั้นต่อให้เด็กวัยรุ่นแค่ไหน ถ้าคิดเป็นเขาก็สำเร็จได้ครับผม
everybody understands.
เพื่อนๆว่าจริงหรือไม่จริง
Me and I like you, come and take me by the hand, 'cause I wanna be your friend. How do you do? You like me and I
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ สำหรับวันนี้ครับ วิดีโอในตอนที่ 5 ครับผม
Do you do?
เทรนเนอร์กบจะแบ่งปันบทความที่เทรนเนอร์กบไปอ่านและลองใช้ดูครับ ในหัวข้อ 10 นิสัยตอนเช้าของคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วมันจะมาดูกันครับว่านิสัยตอนเช้าๆของคนที่สำเร็จเขาทำอะไรกันบ้าง 10 นิสัยด้วยกัน
Do you like me and I like you? Come and take me by the hand, 'cause I wanna be your friend. How do you?
เริ่มจากนิสัยแรกครับ เขาบอกว่าคนที่สำเร็จตื่นเช้ามากๆเลย
Do you do? How do you do?
เพื่อนๆว่าจริงหรือไม่จริงครับผม
Take me by the hand, 'cause I wanna be your friend. How do you do? You like me and I like you.
คนที่ประสบความสำเร็จเขาตื่นเช้ามากๆเลยครับ
Do you do? How do you do?
เขาบอกว่าถ้าเปรียบคนเราเป็นหนอนครับผมขออภัยครับ ถ้าเปรียบคนเราเป็น นก นกครับจะออกหากินตอนเช้าๆ ดังนั้นครับนกที่ออกหากินเช้าที่สุดครับมักจะได้หนอนตัวใหญ่ ดังนั้นถ้าใครอยากประสบความสำเร็จหรืออยากได้หนอนตัวใหญ่ต้องตื่นแต่เช้าครับผม เทรนเนอร์กบตื่นตี 4:30เกือบทุกวันเลยครับผม แล้วรู้สึกว่ามีเวลาในตอนเช้าๆเนี่ยในการทำกิจกรรมต่างๆเยอะมากๆเลย เรียกว่าเป็นการใช้เวลาได้แบบ คุ้มทีเดียวนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาลองตื่นให้เร็วกว่าเดิมดูครับผม สำหรับนิสัยที่2ของคนที่ประสบความสำเร็จครับ พวกเขาสร้างชั่วโมงแห่งการทรงพลัง ชั่วโมงทรงพลังคืออะไรเอ่ย ชั่วโมงทรงพลังครับ ได้แก่การฟังเพลงดีๆ อ่านเนื้อหาดีๆ อ่านคำคม อ่านข้อคิด คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาเลือกทำสิ่งเหล่านี้ครับ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองในตอนเช้าๆ เทรนเนอร์กบทำทุกเช้าเลยครับ ในการเปิดเพลงฟังครับ เพราะเทรนเนอร์กบชอบฟังเพลง แล้วก็เชื่อว่าวัยรุ่นหลายๆคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่ก็อยากฟังแล้วก็ชอบฟังเพลงอยู่แล้วด้วย ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่เราชอบครับ บางคนชอบฟังเพลง บางคนชอบอ่านบทความ ทำไมไม่เลือกบทความหรือเพลงที่มันสร้างกำลังใจให้กับเราล่ะครับ นี่คืออุปนิสัยที่2ครับ นิสัยที่2ของคนที่สำเร็จก็คือการสร้างชั่วโมงทรงพลัง ลองดูครับ เสพสิ่งดีๆบวกๆตอนเช้าสัก 15-30 นาทีครับผม เท่ากับว่าเราตื่นมาเราจะเจอแต่เรื่องดีๆจริงๆสำหรับนิสัยที่3ครับ เทรนเนอร์กบมีภาพให้พวกเราดู แล้วจะถามว่าพวกเรารู้สึกยังไงกับ2ภาพนี้ ระหว่างภาพแรกครับผม เห็นภาพแรกแล้วรู้สึกอย่างไร คราวนี้มาดูภาพที่2ครับ เห็นภาพที่2แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ คำถามคือภาพไหนที่ทำให้เรามีความสุขครับ ระหว่างภาพที่1หรือภาพที่2ภาพที่1หรือภาพที่2ครับที่ทำให้เรามีความสุขและเราอยากเห็นมันอีกในทุกๆเช้านี่คืออุปนิสัยที่3หรือนิสัยที่3ของคนที่ประสบความสำเร็จครับผม นิสัยที่3คือเกือบทุกคนครับเขาจะยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจกมีใครเคยทำบ้างเอ่ยยกมือเทรนเนอร์กบยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจกทุกเช้าเลยครับผมจิตวิทยาบอกไว้อย่างชัดเจนครับว่ามนุษย์มักจะเรียนรู้จากภาพได้ดีกว่าคำครับ สังเกตไหมครับเรามักจะรู้สึกดีกับภาพที่2มากกว่าภาพแรกครับผม ดังนั้นการยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจกก็เป็นการแสดงภาพในสิ่งที่เราอยากจะเห็นนั่นเองแนะนำมากๆครับสำหรับอุปนิสัยหรือนิสัยที่3ครับผมยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจกทำบ่อยๆครับผม เชิญชวนทุกคนนะครับมายิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจกกันเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ใครจะหาว่าเราบ้าก็ช่างเขาไปนะครับว่าวจะลอยสูงก็ต่อเมื่อทวนลมเท่านั้นนะครับ สำหรับนิสัยที่ 4 ครับผมเป็นเรื่องของการทำ To Do List ครับ เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักจะใช้เวลาช่วงเช้าครับในการวางแผนว่าจะทำอะไรบ้าง มีใครเคยลองเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือบ้างครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง มีใครเคยสนุกกับการที่พอทำแล้วขีดค่าขีดค่ามันออกไปบ้างครับ เทรนเนอร์กบคนหนึ่งแหละครับสนุกมากเลยกับการที่ถ้าทำอะไรได้ก็จะลบออกขีดออก เพราะการเขียนสิ่งที่เราจะทำในแต่ละวันครับมันช่วยให้เรามีเป้าหมาย ฝากถึงเพื่อนๆแล้วก็น้องๆวัยรุ่นทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับเรามาลองดูกันครับว่าแต่ละวันเราจะทำอะไรบ้างเขียนลงมาครับผม เป็นนิสัยที่ 4 ที่ทรงพลังมากๆเลยแนะนำครับแนะนำ นิสัยที่ 5 ครับผม คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เขามักจะถามตัวเองในทุกๆเช้าเลยครับ ถามแบบไหน ก็เหมือนเทรนเนอร์กบที่ถามพวกเราตะกี้นะครับ วันนี้เราจะทำอะไรบ้างเพื่อให้เราเข้าถึงเป้าหมายได้มากขึ้น วันนี้เราจะทำอะไรดีๆเพื่อสังคมได้บ้าง วันนี้เราจะเอาชนะความกลัวในการทำสิ่งใหม่ๆได้ยังไง วันนี้เราจะทำงานหรือเรียนหนังสือให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานได้อย่างไรครับผม ลองสร้างคำถามดีๆครับผมในการถามตัวเองทุกๆเช้ารับรองผลลัพธ์ออกมาดีแน่นอน คนที่ประสบความสำเร็จเขาเชื่อครับ เขาเชื่อว่าคำถามที่ดีจะนำไปสู่คำตอบที่ดีเช่นกัน การถามตัวเองทุกๆเช้าก็เหมือนเป็นการทบทวนแล้วก็วางเป้าหมายให้กับตัวเองเช่นกันครับผม อย่าลืมนะครับนิสัยที่5นี้คือการถามตัวเองในทุกๆเช้าลองถามดูครับ แต่ต้องระวังนะครับคำถามนั้นต้องเป็นคำถามเชิงบวกด้วยเทรนเนอร์กบเชื่อในเรื่องของการเชิงบวกครับผม อุปนิสัยที่6ครับ นิสัยที่6ของคนที่ประสบความสำเร็จทำตอนเช้าๆ พวกเขามักจะเลือกทำงานที่ยากก่อน ในชีวิตเราในแต่ละวันครับมีทั้งงานที่ยากแล้วก็งานที่ง่ายมากเลย แต่คนที่ประสบความสำเร็จในตอนเช้าเขาทำงานที่ยากก่อนครับ เพราะสังเกตไหมครับงานที่ยากส่วนใหญ่มันเป็นงานชิ้นใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ และที่สำคัญมันเป็นช่วงเช้าของวันเป็นเหมือนแบบช่วงแรกของวันครับผมพลังเรายังเต็มที่อยู่เลย การทำงานที่ยากกับการทำงานที่ง่ายเราใช้พลังกับงานไหนมากกว่ากันเอ่ย แน่นอนเราใช้พลังกับการที่ทำงานยากมากกว่าใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเกิดเราเอามาใส่ในช่วงเช้า มันจะช่วยให้เราทำมันได้สำเร็จง่ายขึ้นด้วย สำหรับน้องๆหลายคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือบางวิชาใช่ไหมครับรู้สึกว่าโอ้โหมันยากมากเลยลองเอามาอ่านตอนเช้าๆดูครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานอยู่นะครับลองเลือกทำงานที่ยากๆในช่วงเช้าของการทำงานดูครับ เรียกได้ว่าจับของแข็งมาทำก่อนเลยครับผม เขาบอกว่าถ้าทำได้แล้วเนี่ยงานอื่นที่ว่าง่ายๆครับในแต่ละวันในที่เหลือนั้นก็จะทำได้หมดเลยทีเดียว สำหรับนิสัยต่อไปของคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำในตอนเช้าๆครับ เขาบอกรักคนที่เขารักทุกเช้าเลยครับ พวกเรามีคนที่รักกันหรือยังเอ่ย มีใครมีคนที่รักแล้วบ้างครับยกมือหน่อย คนที่ประสบความสำเร็จเขาแสดงออกให้กับคนที่รักในทุกๆเช้าเลยครับผม เทรนเนอร์กบเองก็มีคนที่เทรนเนอร์กบรักเหมือนกัน เทรนเนอร์กบก็บอกรักครับผม แล้วก็แสดงออกให้เขาได้รับรู้ครับ ดังนั้นครับ การแสดงออกให้กับคนที่เรารักเนี่ยมันทำให้จิตใจเราผ่องขึ้นครับ เราจะมีความสุขขึ้นสังเกตไหมครับ เวลาที่ได้กอด ได้แสดงความรัก หรือได้บอกรักคนที่เรารัก ถ้าเราได้ทำตอนเช้าๆเนี่ยทำให้วันนั้นทั้งวันของเราเนี่ยมีความสุขมากๆเลย เทรนเนอร์กบเชื่อครับผม ลองเอาไปทำกันดูนะครับ เทคนิคง่ายๆครับผมบอกรักหรือแสดงออกให้กับคนที่เรารักได้รับรู้ครับ นิสัยต่อไปครับ ปฏิเสธไม่ได้เลย คนที่ประสบความสำเร็จเขาทำสมาธิกันครับ ทำสมาธิในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงการนั่งสมาธิเพียงอย่างเดียวก็ได้ครับผม บางคนอาจจะทำสมาธิในรูปแบบอื่นก็ได้ แต่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำสมาธิเพื่อให้สมองเขาปลอดโปร่ง เทรนเนอร์กบมีโอกาสได้สวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิแผ่เมตตาในทุกๆเช้าครับผม แรกๆอาจดูขัดนิดนึงครับ หลังๆเรารู้สึกชินกับมัน และมันทำให้เรามีสติมากขึ้นจริงๆครับผม ชวนครับ ชวนเรามานั่งสมาธิ มาทำสมาธิกันดีกว่าครับในตอนเช้าๆนิสัยต่อไปครับ ออกกำลังกายกันหรือยัง คนที่จะพิชิตความฝันได้นอกจากหัวใจที่แข็งแรงแล้วร่างกายก็จำเป็นอย่างยิ่งครับผม ยิ่งถ้ามีทั้งหัวใจที่แข็งแกร่งและร่างกายที่แข็งแรงครับ ก็ยิ่งทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเลยเทรนเนอร์กบเชื่อครับว่าการออกกำลังกายตอนเช้าเป็นสิ่งดีและก็ได้ลองทำกับตัวเองทุกๆเช้าแล้ว เคยเป็นไหมครับเช้าไหนที่ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วรู้สึกไม่เหมือนเดิม อาจดูเหมือนเป็นการเสพติดการออกกำลังกายไปเลยนะครับ เพราะถ้าเราทำบ่อยๆแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง บางท่านนะครับอาจออกกำลังกายเบาๆก็ได้เช่นเล่นโยคะครับผม ซึ่งเทรนเนอร์กบรู้สึกว่าโอ้โหฮิตกันมากเลยในหมู่วัยรุ่นโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะ เคยมีผลสำรวจครับระหว่างการออกกำลังกายช่วงเช้ากับช่วงเย็นมาเปรียบเทียบกันครับ ปรากฏว่าคนที่ออกกำลังกายช่วงเช้าเนี่ยมักจะทำอะไรได้ดีกว่าคนที่ออกกำลังกายในช่วงเย็นครับผม ถึงจุดนี้จะมีคนถามว่าอ้าวเวลาไม่พออ่ะช่วงเช้ามีแป๊บเดียวเองมันก็เข้าอุปนิสัยที่1นิสัยข้อที่1ไงครับเราก็ตื่นให้เช้าขึ้นนั่นเองนิสัยสุดท้ายครับนิสัยที่10ครับสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จมีใครเคยทำบ้างครับเขียนขอบคุณสิ่งที่เรามี นิสัยสุดท้ายครับ เขาเขียนขอบคุณสิ่งที่เขามีครับผมเทรนเนอร์กบเขียนทุกวันเลย ขอบคุณ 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 ขอบคุณที่ตื่นมาพร้อมลมหายใจอันงดงาม ขอบคุณที่ตื่นมาด้วยร่างกายที่ปลอดโปร่งครับ สมองปลอดโปร่งร่างกายแข็งแรง ว้าว ขอบคุณครับที่เทรนเนอร์กบมีข้าวกินในตอนเช้าๆ อันอร่อยมากๆเลย ขอบคุณที่เทรนเนอร์กบมีคนที่รักครับผม และขอบคุณที่เขารักเทรนเนอร์กบครับ พวกเราต้องขอบคุณครับ ลองขอบคุณตัวเองดูโดยการเขียนลงมาเนี่ยนะครับ Writing Exercise ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคนที่สำนึกคุณสิ่งที่เขามีครับผม ดังนั้นเทรนเนอร์กบชวนพวกเรามาขอบคุณสิ่งดีๆที่ตัวเองมีกันครับ เราจะมีมากขึ้นครับผม สำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆบางคนครับ สงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดหนูไม่ค่อยมีแล้วจะขอบคุณได้ไหม ได้ครับผม เราไม่สามารถมีอะไรเพิ่มได้เลยครับ ถ้าเราไม่สำนึกคุณถึงสิ่งที่เรามี ดังนั้นถึงแม้บางอย่างเรามีน้อยหรือไม่มีครับ เราก็ขอบคุณมันได้ครับผม นี่ก็เป็น 10 นิสัยนะครับของคนที่ประสบความสำเร็จที่เทรนเนอร์กบได้ไปอ่านมานะครับ จากเว็บเว็บหนึ่งคิดดูนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลย ซึ่งในแต่วิดีโอนะครับเทรนเนอร์กบก็จะให้เครดิตแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับแหล่งเรียนรู้ดีๆครับ เทรนเนอร์กบเชื่อว่าความรู้ดีๆหรือทักษะความคิดดีๆนะครับควรค่าแก่การแบ่งปัน สิ่งที่สำคัญครับคือไม่ใช่แค่เรารู้ครับ เราต้องนำลองไปใช้ดูด้วยครับ อย่างน้อย 21 วันเทรนเนอร์กบเชิญชวนครับ อาจจะลองเลือกจากนิสัยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำแล้วน่าจะทำได้ง่ายก่อนก็ได้ครับผม สัก1หรือ2นิสัยครับทำมันให้มันเป็นคอมมิตเมนต์ครับให้มันเป็นสัญญาใจของเราไปเลย บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยลองเขียนขอบคุณดูสิลองเขียนขอบคุณทุกๆเช้าดูครับ บางคนรู้สึกว่าอยากจะหยิบนิสัยเรื่องของการยิ้มในกระจกครับก็ลองหยิบไปใช้ดูครับไม่ต้องหยิบทั้งหมดก็ได้ครับลองหยิบทีละอย่างทีละ2อย่างเอาใช้ให้เกิดผลครับ รู้น้อยแต่ทำมากดีกว่ารู้มากแล้วไม่ทำเลยครับผม เจนกบเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณ50 กว่าท่านที่สนใจในวิดีโอนี้มากๆเลย ฝากติดตาม Facebook เทรนเนอร์กบพิชิตฝันด้วยนะครับเพราะว่ามีเป้าหมายอย่างชัดเจนครับว่าอยากจะพัฒนาวัยรุ่นไทย มีโรงเรียนหรือองค์กรไหนอยากให้ไปจัดกิจกรรมกับวัยรุ่นนี่บอกได้เลยครับผมยินดีไปทันที ท้ายที่สุดขอบคุณที่ตั้งใจฟังจนจบครับผมเกือบๆ30 นาทีเลย มีข้อติชมวิดีโอหรือข้อเสนอแนะอะไรสามารถ inbox เข้ามาส่วนตัวก็ได้เลยนะครับได้ตลอดเวลาครับผม ฝากติดตามเทรนเนอร์กบทุกอาทิตย์ครับในแต่ละทุกอาทิตย์เนี่ยเทรนเนอร์กบจะมีเรื่องดีๆมาแบ่งปันผ่านวิดีโอกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากครับสวัสดีครับผม